วิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ เดิมคือโรงเรียนเพาะช่าง ตั้งอยู่บนถนนตรีเพชร เขตพระนคร เป็นสถาบันศิลปะและการช่างแห่งแรกของประเทศไทย คำว่าเพาะช่างได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวาระที่เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโรงเรียน เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย ผู้บัญชาการโรงเรียนเพาะช่างพระองค์แรก ทรงกำหนดสีประจำเพาะช่าง คือสีแดง สีดำ สีแดงหมายถึงเลือดของช่างที่สดใสอยู่เสมอ สีดำหมายถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามกับช่าง ฉะนั้นอย่าให้สีแดงเจือจาง หรือหมองคล้ำจนกลายเป็นสีดำ ส่วนตราสัญลักษณ์ใช้วงกลมและองค์พระวิษณุกรรมแสดงรัศมี สื่อถึงความรอบรู้และปัญญาของช่างศิลปะ